สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระชุดเบญจภาคี ราชินีแห่งพระเครื่อง ราชันแห่งพระทั้งปวง มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ มาเจอกันในวันหยุดหลายท่านก็เดินทางไปท่องเที่ยว ขอให้เดินทางด้วยความแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับ หลายท่านก็เดินทางไปประชุมสัมมนาภารกิจราชการ ก็ขอให้มีความสุขกับการสัมมนาเวิร์กช็อปกันในวันนี้นะครับ บางท่านก็เปิดร้านค้าร้านขายยามเช้าๆ พบปะผู้คนลูกค้า ก็ขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุข สมบูรณ์พูนสุขทุกท่านนะครับ หลายท่านก็ดูข่าวสารบ้านเมือง จิบกาแฟเบาๆ หรือบางท่านก็ส่องพระยามเช้านะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ นี่แหละคือวิถีของพวกเรา แต่ถ้าหากว่าใครติดตามข่าวทางโซเชียลนะครับ ในเมื่อกลางอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตำรวจได้จับแก๊งต้มตุ๋น เรียกว่า 18 มงกุฎ หรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านพระเครื่อง มูลค่าการเสียหายก็ 400 ล้านบาท เรียกว่า หลอกขายพระเจ๊นะครับ พระสมเด็จนี่แหละครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเจ๊แบบไหนนะครับ อาจจะแท้ของสมาคมชมรม <laughs> หรือว่าผู้ที่ครอบครองเขาอาจจะมองว่าแท้นะ เขาจึงกล้าขายเป็น 10 ล้าน 20 ล้าน แต่มูลค่ารวมกันก็ 400 ล้านว่าอย่างนั้นนะครับ เขาก็อาจจะมองว่าแท้สำหรับเขานะครับ <laughs> แต่เวลาขายออกไป เขาเอาไปตรวจสอบที่อื่น กลับเป็นพระเจ๊เขาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อเท่าไหร่นักนะ แต่เมื่อตำรวจเขาไปสอบสวน เขาไปสืบสวนนะ เขาไปหาข้อมูล เรียกว่าทำการบ้านมาดีว่างั้นเถอะนะครับ จึงได้รู้ว่า แก๊งต้มตุ๋นกระบวนการนี้เกี่ยวเนื่อง เกี่ยวข้อง เกี่ยวโยง มายังสมาคมดัง <laughs> สมาคมหนึ่งนะเพื่อนๆ งานเข้าเลยนะครับ เขาสืบสวนทางลับนะครับ แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยให้กับพวกเราคนธรรมดารู้ข้อมูลนี้นะครับ แต่ว่าทางด้านการสืบสวนสอบสวนเขานี่ก็ เห็นได้จากข้อมูลหลักฐานสภาพสิ่งแวดล้อม ผู้คน รวมทั้ง พระด้วยนะเอาไปตรวจจริงๆนี่ก็ นั่นแหละครับเป็นพระ เจนั่นแหละครับพระปลอมพระเลียนแบบ ก็มีการคืนพระกันแหละครับทีนี้ก็ หนักเลยครับ เรื่องราวก็ ปรากฏอยู่ในข่าว พ่อใหญ่มหาก็เลยนำมาพูดคุยกันให้ สมาชิกฟัง นี่แหละ เป็นไงบ้างครับทีนี้ ถ้า เราไปเชื่อตามสื่อ ไปเห็นเขาหยิบพระสมเด็จมาหนึ่งองค์องค์ละ10 ล้าน20 ล้าน25 ล้าน30 ล้านมันเป็นคอนเทนต์นะเพื่อนๆมันเป็นคอนเทนต์พ่อใหญ่มหาย้ำอยู่เสมอว่าคิดให้ดีพิจารณาให้ถี่ถ้วน คิดให้รอบคอบ อย่าไปเชื่อเพราะว่าเขาเป็นเซียนดังอย่าไปฟังเพราะเขาว่าเป็นผู้ที่ช่ำชองเชี่ยวชาญมีประสบการณ์มานานเป็น10 ปี20 ปี30 ปี เป็นไงครับทีนี้ นี่เป็นกรณีตัวอย่างซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเกิดเรื่องมาอย่างนี้ เยอะ นะครับเยอะมาก ทีนี้ก็กลับเข้ามายังตัวตนของเราพ่อใหญ่มหาเนี่ยย้ำอยู่เสมอว่า พระแท้เนี่ยมันไม่ได้ไปแท้ที่องค์ประกอบอื่นมันแท้ที่ว่าท่านมีองค์ความรู้ท่านสามารถมอง ถึง ความเก่า พ่อใหญ่มหานำชุดนี้มาเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่า มุมมองของพ่อใหญ่มหาเนี่ยศึกษาพระอันดับแรกพ่อใหญ่มหามองความเก่า เมื่อเรารู้ว่าเก่านี่เราต้องคิดไปอีกว่าพระนี่มียุคต้นยุคกลางยุคปลาย ยุคต้น200ปียุคกลาง170ปียุคปลาย150ปีเนี่ย วัตถุชิ้นนี้เก่าก็จะเก่าประมาณนี้หรือเก่าประมาณไหน2แล้วนะครับความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของ200ปี170ปี150ปีนี่เขาจะเป็นธรรมชาติแบบไหนเราต้องรู้เข้าไปอีกว่าธรรมชาติ เก่าโดยธรรมชาติกับเร่ง อบทอดแช่เวฟหมักตากมาเพื่อที่จะให้เก่าเนี่ยเราแยกได้นะครับ เก่าโดยธรรมชาติกับเก่าโดยการเร่งให้เก่าเนี่ยเรารู้ แต่การรู้ของเรามันก็ต้องผ่านองค์ความรู้ผ่านการวิเคราะห์ผ่านการศึกษาผ่านการแยกแยะกระบวนการของเราเอง นะครับเป็นเช่นนั้น 3. มวลสาร เพื่อนสมาชิกต้องทราบนะครับว่ามวลสารของพระสมเด็จเนี่ย มีองค์ประกอบอะไรมาก นะ น้อยเพียงไหน เป็นแบบไหนมวลสารแต่ละยุคยุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ยแต่ละยุคแบ่งเป็นช่วง3ช่วงของแต่ละยุคเป็นยังไง นะ3แล้วนะครับ4สุดท้ายเลยคือแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ นะ แม่พิมพ์เนี่ยมันมีหลายพิมพ์มีหลายแบบดังนั้นเราอย่าไปยึดติดในแม่แบบพิมพ์เดียวอย่างที่พวกบอกว่าผิดพิมพ์แล้วไม่ดูอะไรเลยผิดเนื้อแล้วไม่ดูอะไรเลยอันนี้นี่แหละไอ้ที่เขาหลอกขายพระกันเนี่ย เขาทำคอนเทนต์กันเนี่ยคืนพระกันเนี่ยขึ้นลงขึ้นศาลกันเนี่ยนี่แหละเพื่อนสมาชิกเพราะพิมพ์นะ เราเชื่อเรื่องพิมพ์เชื่อเรื่องมวลสารแบบเขาพูด เมื่อคนขายพระกระบวนการแก๊งพวกนี้มันรู้มันเขาผ่านประสบการณ์พวกนี้มาเยอะเมื่อเขารู้พวกเจ้าสัวเนี่ย เชื่อในเรื่อง สิ่งที่เขาพูดเรื่องพิมพ์มวลสารเขาดูกริยาอาการของเจ้าสัวคนมีเงินคนมีเงินเขาไม่มีความรู้มาก เรื่องพระเครื่องแต่ก็มีความรู้เรื่องการทำธุรกิจสังคมไปอย่างนั้นถูกต้องไหมครับ สมาคมพวกนี้แก๊งพวกนี้คนหนึ่งพูดคนนู้นดันคนนี้จูงคนนั้นผลัก ลบเล้าลุมเล้ารีบให้ จ่ายตังเมื่อโอนตังแล้วยื่นพระให้แล้วทุกอย่างจบ จบเลย เราอยากจะพูดเขายังไม่อยากจะมองหน้าเราเลยเราโทรมาเขายังไม่อยากรับสายเลยเนี่ยเห็นไหมเมื่อเขาได้รับตังแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้พวกนี้ นะดังนั้น พ่อใหญ่มหา ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือกล่าวมาหมดเลยในคลิปในช่องมหาส่องพระบ้านเนี่ย เล่าไว้หลายคลิปหลายตอนในเรื่อง ให้ใช้สติปัญญาเนี่ยเป็นไงครับทีนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว เสียหายมูลค่า400 ล้านว่าอย่างนั้นนะครับ เอาก็ว่ากันไปนะครับเพียงแค่พ่อใหญ่มหานำมาบอกเล่า กระซิบสู่กันฟังในยามเช้าก่อนที่เราจะมาตื่นตาตื่นใจกับชุดเบญจภาคีเบญจะแปลว่า5ภาคีแปลว่าส่วนส่วน5นะ คืออาจารย์ครูตรียัมปวายเป็นคน บอกไว้แค่นั้นอย่าง พระสมกรเนี่ยสมัยก่อนไม่ได้เป็นพระสมกรนะสมัยก่อนนี่เป็น เรียกว่า เป็น พระ เรียกว่า ลีลาทุ่งเศรษฐีนะลีลาทุ่งเศรษฐีหรือว่า เป็นพระที่ มีความยาวเป็นพิเศษนะมีความยาวเป็นพิเศษ แต่ว่า เมื่อเอามาเข้ารูปแล้วเนี่ยไม่เข้ากับองค์อื่นนะเพื่อนๆ ครูเตรียมไว้แค่นั้นท่านบอกไว้แค่นั้นนะ พระ ลีลาทุ่งเศรษฐีเม็ดขนุนเขาจะยาวๆเขาจะยาวๆนะเพื่อนๆอย่างเช่นเนี่ย นะ <laughs> ให้เพื่อนๆได้ดูนะนี่สมัยก่อนนะ สมัยก่อนนี่ชุดเบญจภาคีเนี่ยท่านจะเอาเนี่ยลีลาเม็ดขนุนเนี่ย ลีลาทุ่งเศรษฐีนะ ก็มีพุทธคุณเหมือนกันหมดทุกประการนะมีกูและมึงไม่จนนะเพื่อนๆนะนี่อายุท่านก็โอ้ไม่ต่ำกว่า 400-500 ปีเลยทีเดียวนะเนี่ย นะเป็นกรุวัดบรมธาตุนะมีแร่เม็ดมะขามชัดเจนนะเนื้อว่านแร่เม็ดมะขามน้ำว่าน ครบครันเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆแต่พอมาเอาเข้ารูปแล้วนี่มันยาวกว่าเพื่อนไงไม่สวย ท่านว่าอย่างนั้นนะเนี่ย ลีลาเนี่ยก็เหมือนพระสมกรนะมวลสารเนื้อมวลสารเนื้อดินเหมือนกันกับพระสมกรเพียงแค่ว่า ลีลาทุ่งเศรษฐีเม็ดขนุนเขาจะยาวนะ ท่านครูตรีมาไว้ก็เลยถอดองค์นี้ออกแล้วก็เอาองค์นี้มาใส่นะเนี่ยเอาองค์นี้มาใส่พระสมกอนะ พระสมกอ ก็มีกูและมึงไม่จนอันนี้เนื้อมหัศจรรย์เลยนะเพื่อนๆเนื้อเขียวนะ เรียกว่าเนื้อว่านแล้วผ่านการเผาอบมาจนเขียวแน่นแกร่งนะองค์นี้ เป็นกรุวัด เป็นกรุวัดพิกุลนะเป็นกรุวัดพิกุลเพราะถ้าเป็นกรุวัดพิกุลเนี่ยเราสังเกตว่าขอบก็จะเป็นเหลี่ยมนะเพื่อนๆก็จะไม่มนมันกรุวัดบรมธาตุกรุวัดหนองฤาษีกรุวัดหนองลังกาเนี่ย นะแต่กรุวัดพิกุลทองก็จะเป็นเหลี่ยมนะ ห้าเหลี่ยมนะเพื่อนๆห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมถึงหกเหลี่ยมแล้วแต่เราจะนับนะ บางท่านก็นับห้าเหลี่ยมเพราะยมหานับได้ห้าเหลี่ยมบางท่านก็นับได้หกเหลี่ยมนะข้างนี้สามข้างนี้สามก็เป็น หกท่านว่าอย่างนั้นแต่พระยมหานับข้างนี้สองข้างนี้สองข้างบนหนึ่งเหลี่ยมก็เป็นห้าเหลี่ยมนะ เนี่ย นะ แล้วก็องค์ต่อมาก็นี่แหละครับพระรอดอันนี้เป็นพระรอดพิมพ์ตื้อนะพิมพ์ใหญ่ตื้อพระรอด เนื้อดินเผาอายุนี่1,300 ปีนะในชุดเบญจภาคีเนี่ยองค์นี้ท่านจะอายุมากที่สุดนะเล็ก จิ๋วจิ๋วแต่ว่า แจ๋วนะ <laughs> เล็กแต่จิ๋วนะ จิ๋วแต่แจ๋ว 1,300 ปี นะครับอันนี้พระ นางพญาอันนี้ 300-400 ปีนะพระนางพญา อันนี้ก็คือเป็นพระผงสุพรรณอันนี้พระผงสุพรรณนี่ตามตำนานเลยนะครับเนื้อท่านจะออกเหมือนสีผิวมะขามเปียกนะนี่ เพื่อนถ้าท่านใดมีสมเด็จ วัดระฆัง นี่คือองค์พระประธานเนี่ยเอามาเลยนะเอามาใส่ในชุดนี้เลยนะอันเนี้ย100เป็นยุคปลายนะ200 ปีในบรรดาชุดเบญจภาคีนี่สมเด็จวัดระฆังนี่อายุน้อยสุดนะน้องเขา <laughs> น้องกุสุทองนะแต่ว่าราคาแพงสุดนะ แต่ว่าที่เราเห็นถ้าหากว่าเห็นพระผงสุพรรณสีเนี่ยเพื่อนๆนะ อันนี้หน้าแก่หน้านางหน้าหนุ่มหน้าเทวดาแต่ของพระยมหาองค์นี้เป็นหน้า องค์นี้เป็นหน้าแก่นะครับนี่องค์นี้เป็นหน้าแก่ องค์นี้เป็นหน้าแก่นะ แล้วก็เนื้อเนี่ย ผิวมะขามเปียกนะ ถูกต้องตามตำราเลยนะนี่ผิวมะขามเปียกเนี่ยนะครับ องค์นี้นะ นางพญาองค์นี้เพื่อนๆสมาชิก ซึ่งเป็นองค์ที่ หาดู ยากนะที่มีลักษณะเนื้อท่านนี่จะออกเขียวๆนะ ออกเขียวๆผ่านการเผามาพอสมควร ที่ เรียกว่าจุดตายให้พ่อใหญ่มหานี่ เจ็บนะครับคือปลายมือเหมือนหางนก นางแซวนกอีแซวที่เซียนดังท่านบอกอันนี้เป็นเรื่องจริงนะเราส่องดูถ้าใครมีสมเด็จนางพญาหรือนางพญาเนี่ยส่องดูตรงปลายมือตรงนี้นะเพื่อนๆถ้ามีลักษณะออกเป็นแฉกสามแฉกเนี่ย ลักษณะออกเป็นแฉกนะเลือนลางบางท่านก็หนามากบางก็เลือนลางบางแต่ว่าก็ให้เห็นเป็นหางนกอีแซวนะโอ้โหจบเลยนะ เนี่ยดูลักษณะเหมือน มีตามีจมูกมีปากนะเนี่ยเพื่อนๆดูดีๆนะเหมือนมีตามีจมูกมีปากเลือนลางนะ เนี่ยดูเส้นสังฆาติจมหายเข้าไปในซอกรักแร้นี่ มือตกเข่านะเนี่ย อันนี้จบเลยนะพ่อใหญ่มหาเนี่ยอย่างเงี้ย นานแล้วนะครับชุดนี้ แล้วก็นี่แหละครับที่บอกว่าเหมือน เป็นเรียกว่าหน้าแก่นะ หน้าหนุ่มนะ หน้านางหน้าเทวดานะ แต่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าหน้าแก่แต่ว่าพ่อใหญ่มหา <laughs> พ่อใหญ่มหาเนี่ยมักเอาองค์ความรู้เชื่อมั่นในตัวเองอะนะแต่พ่อใหญ่มหาเรียกว่าหน้าหนุ่มอะนะแต่ครูบาอาจารย์ที่พ่อใหญ่มหาไปอบรม กับท่านเมื่อ10 กว่าปีก่อนที่วัดไตรมิตรนะเอ่ยชื่อมาก็อ๋อกันทั้ง ประเทศนะ ท่านตอนนี้ท่านอายุมากแล้วท่านก็ยังดูพระอยู่นะ ท่านลองไปเสิร์ชหาข้อมูลนะมีคนเดียวนะครับที่สามารถ อบรมแล้วก็ให้ความรู้เรื่องพระสมเด็จวัดระฆัง ชุดเบญจภาคีได้ที่ศาลาหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรนะมีท่านเดียวนี่แหละ เนี่ย มี หน้าอกเหมือนหัวช้างอะนะเหมือนหัวช้าง เห็นไหมเพื่อนๆนี่เหมือนหัวช้างแล้วก็ ใต้รักแร้นี่มีเม็ดไข่ปลาอยู่ 3-4 เม็ดนะ เนี่ยหูเหมือนตะขอเบ็ดเกศเหมือนบัวตูมเห็นไหมเพื่อนๆแล้วก็ ด้านหลังนี่เป็นรอยกดนะเป็นรอยกดของท่านฤาษีพิมิลาไลยกับท่านปิยะดิษศรีสาลีบุตรนะเป็นผู้นั่งปรกนะเพื่อนๆเนื้อผิว เนื้อท่านนี่เป็นเนื้อดินเผาแห้งแกร่งนะแต่ว่า สีท่านนี่เหมือนกับ ผิวมะขามเปียกน้ำมะขามเปียกนี่เหมือนมากเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับนี่หายากนะครับที่มีสีวรรณะอย่างนี้นะสีมะขามเปียกนี่นะ องค์นี้นะ700 ปีนะ แล้วก็มา องค์เนี้ยสมเด็จวัดระฆังนี่แหละสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ถ้าเป็นยุคต้นนะ200 ปียุคกลางก็170 ปียุคปลาย150 ปีเป็นพิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ลักษณะหวายผ่าซีกนี่ สวยงาม ดูด้านข้างเห็นไหมครับ องค์นี้ บินออกไปแล้วนะครับบินออกไปแล้ว เนี่ย ปูนเปลือกหอย ปูนเปลือกหอยของแท้ ดู เหมือนกับฟองเต้าหู้ขึ้นนะจับนี่เย็นนะเพื่อนๆเย็นมือเลยจับเหมือนจับน้ำแข็งเลยเย็นจับอย่างเงี้ย เนี่ยเพื่อนๆดูสีผิวท่านนะดู ขอบข้างด้านบนด้านล่างนี่ นะ เห็นไหมครับนี่ เพื่อนๆดู เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ แล้วก็มาอันนี้200 ปีนะแล้วก็มาองค์นี้นะครับพระรอด เนี่ย องค์นี้ พิมพ์ใหญ่ตื้อนะหรือพิมพ์ใหญ่ต้อนะ 1,300 ปีในบรรดาชุดเบญจภาคีราชินีแห่งพระเครื่อง ราชาแห่งพระบูชาองค์นี้ อายุ มากสุดนะ เนื้อดินเผานะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ ของแท้ดูง่ายนะพระแท้ดูสิครับเพื่อนๆนี่ แข็งมากนะแข็งเป็นหินเลยนะเนี่ย ดูนะเพื่อนๆนี่งดงามเป็นพระรอดนะ พระรอด แล้วก็ องค์นี้นะครับ ดังกล่าวมาข้างต้นพระซุ้มกอกำแพง พญาศรีแจงบอกว่ามีกูแล้วมึงไม่จนอ่ะเนี่ย กุวัดพิกุลทองนะ ถ้าเป็นกูวัดบรมธาตุนี่ด้านนี้ก็จะหนาด้านนี้ก็จะบางนะแต่ว่าพิมพ์ลายกนกเหมือนกัน ถ้าเป็นพระบรมธาตุกูวัดบรมธาตุด้านนี้ก็จะเหมือนเลข9นะ อันนี้ก็เหมือนนะเลข9แต่เรือนรางเนี่ยเหมือนง่ามยางกระติกที่โบราณท่านบอก นะนั่งปางสมาธิเนื้อเขียวนะเนื้อว่านเนื้อน้ำว่านก็จะเขียว วันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมบารมีกันนะครับเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปนะครับจะเอาเบญจภาคีปิดตา นะ ห้าเสือแห่งพระปิดตามาให้สมาชิกได้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ